ในโลกที่วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำเกินกว่าจริยธรรม มนุษย์คนหนึ่งได้ก้าวข้ามเส้นเขตแห่งชีวิตและความตาย และสิ่งที่เขาสร้างขึ้น ก็นำมาซึ่งหายนะเกินจินตนาการ เรื่องคนสร้างผี แฟรงเกนสไตน์ วิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ ชายหนุ่มผู้หมกมุ่นในวิทยาศาสตร์ ถึงขั้นลืมโลกทั้งใบ เขาไม่เพียงต้องการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต เขาต้องการควบคุมมัน ในห้องแลบลับใต้ดินท่ามกลางคืนฝนฟ้าคะนอง เขาเริ่มลงมือประกอบชิ้นส่วนมนุษย์จากศพที่ลักลอบนำมาจากสุสาน ต่อแขน ขา หัวใจ สมอง จนกลายเป็นร่างอสุรกายขนาดมหึมา และในค่ำคืนนั้น เขานำสายฟ้าเรียกชีวิตคืนสู่ร่างที่ไร้วิญญาณ มันหายใจแล้ว มันมีชีวิต แฟรงเกนสไตน์ตะโกนด้วยความสำเร็จ แต่เพียงวินาทีเดียวถัดมา เขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อสิ่งที่เขาสร้างขึ้นนั้น ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ แต่มันคือตัวประหลาด ร่างนั้นผิวสีซีด ซากแผลประติดประต่อ ดวงตาโหลลึกจ้องกลับมา ราวกับดวงวิญญาณที่หลงทาง แฟรงเกนสไตน์ตกใจสุดขีดและหนีไป ทอดทิ้งสิ่งมีชีวิตนั้นให้เผชิญโลกอย่างโดดเดี่ยว มันเดินเร่ร่อนอย่างไร้ที่ไป พยายามเรียนรู้ พูด อ่าน ร้องไห้ แต่ไม่มีใครต้อนรับมัน ทุกคนกลัวมัน ขว้างหิน ไล่ล่า ตีมันเหมือนสัตว์ป่า และในที่สุด ความเหงากลับเป็นความแค้น อสูรร่างนั้นเริ่มไล่ล่าคนที่แฟรงเกนสไตน์รัก ฆ่าคนรัก ฆ่าน้องชาย ฆ่าเพื่อนสนิททีละคน เพื่อให้ผู้สร้างรู้สึกถึงความเจ็บปวดแบบที่มันเผชิญ แฟรงเกนสไตน์เองก็ลุกขึ้นไล่ล่าสิ่งที่ตนสร้าง หวังจะทำลายมัน แต่ยิ่งไล่ตาม มันยิ่งชี้ให้เห็นว่า ใครกันแน่ที่เป็นปีศาจ เรื่องจบลงกลางหิมะขาวโพลนที่ขั้วโลกเหนือ แฟรงเกนสไตน์ตายด้วยความเหนื่อยล้า ส่วนอสูรผู้โดดเดี่ยว เดินหายไปในความมืด ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ว่า ข้าไม่ได้ขอให้เกิดมา ข้าแค่อยากมีใครรัก ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เสียงกระซิบ ขอบคุณครับ